แฮรี่พอตเตอร์กับห้องสมุนไพรแห่งความลับ โอ้ ในห้องแห่งความลับนี้ต้องมีพืชวงศ์ Meliaceae อยู่แน่ๆเลย เราเข้าไปดูกันดีกว่า ซึ่งลักษณะวงศ์ของพืช Meliaceae หรือวงศ์สะเดาก็คือ ดอกเป็นดอกช่อแบบ panicle สมบูรณ์เพศ สมมาตรรัศมี กลีบเลี้ยง 4-5 กลีบ เชื่อมติดกัน ปลายแยก เป็นแฉก กลีบดอก 4-5 กลีบ แยกจากกันหรือเชื่อมติดกันโดยที่โคนกับหลอดเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ 8-10 อัน ส่วนใหญ่เชื่อมติดกันกับหลอดเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย 1 อันประกอบด้วย 3-5 คาร์เพล มี 35 locules แต่ละ locules มี 2 โอวุล ติดกับรังไข่แบบ axial placentation ก้านชูยอดเกสรตัวเมีย 1 อัน ยอดเกสรตัวเมียเป็นแบบกระจุกหรือรูปจาน รังไข่เหนือวงกลีบ ผลเป็นแบบเบอร์รี่แบบแคปซูล รูปวิธานการแยกวงของพืชวงศ์ Meliaceae ข้อ 1 เกสรเพศเมียประกอบด้วย 1 คาร์เพลหรือมาจาก 2 หรือหลายคาร์เพล ข้อ 2 ก้านเกสรเพศเมียมีอันเดียว ข้อ 3 ใบออกเรียงสลับหรือออกเป็นกระจุกใกล้ราก ข้อ 4 รังไข่ 2-5 ช่อง ข้อ 5 ดอกสมมาตรตามรัศมี ข้อ 6 ก้านเกสรเพศผู้เชื่อมติดกัน ข้อ 7 ใบประกอบแบบขนนก และข้อสุดท้าย เกสรเพศผู้มี 8-10 ใบ มักเป็นใบประกอบแบบขนนก ธรรมดา คีย์การจำแนกสปีชีส์ต่างๆ มีดังนี้
จินนี่ จินนี่ จินนี่
เธอเป็นอะไรไหม เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาเก็บสมุนไพรแล้วจู่ๆก็โผล่มาที่นี่ สมุนไพรที่ฉันเก็บก็คือ ยมหอม ยมหอม ชื่อวิทยาศาสตร์ Toona Cyathea M. Lam ชื่อวงศ์ Meliaceae ชื่อพื้นเมือง ยมฝักดาม ภาคเหนือ เส้ย กะเหรี่ยง กาญจนบุรี สะเดาดง กาญจนบุรี สีเสียดหอม พิษณุโลก สีเสียดอ้น ไทย คีย์ของยมหอม 1. กล้าไม้ที่งอกแบบ epigeal หรือ hypogeal 2. กล้าไม้ที่งอกแบบ epigeal 3. กล้าไม้ที่มีใบเลี้ยงแบบพาราโคติเลดอน 4. ใบแรกเลี้ยงแบบตรงกันข้าม 5. ใบแรกเป็นใบประกอบ 6. ใบเลี้ยงรูปไข่กลับ 7. ใบแรกรูปหอก ขนาดกว้างคูณยาว 0.3 ถึง 0.9 คูณ 0.7 ถึง 1.4 เซนติเมตร ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นยมหอม
ยมหอม เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ โดยมีความสูงตั้งแต่ 20 เมตรขึ้นไป ลำต้นตรง ไม่มีกิ่งก้าน จุดเด่นคือโตเร็ว สูงชะลูด เปลือกลำต้นมีสีเทาปนดำ และเปลือกหนา โดยเปลือกของลำต้นจะแตกออกเป็นร่องลึกตามความยาวของลำต้น และมีรูระบายอากาศอยู่ทั่วไป
ใบ ต้นยมหอมมีลักษณะเป็นใบประกอบแบบช่อยาว โดยช่อของใบมีความยาวประมาณ 25-70 เซนติเมตร และกว้าง 3-5 เซนติเมตร ใบมีความยาว 9-13 เซนติเมตร ใบย่อยมีความมน แกมรูปไข่หรือทรงรี บางครั้งคล้ายรูปดาบ โดยจะออกตรงข้ามหรือเยื้องกันเล็กน้อย ยอดใบเรียวแหลม ส่วนบนใบเบี้ยว ดอก ต้นยมหอมมีลักษณะการออกดอกเป็นช่อ ซึ่งแต่ละช่อจะห้อยยาวประมาณ 40-50 เซนติเมตร ดอกประกอบไปด้วยกลีบดอก 5 กลีบ โดยดอกมีขนาดเล็กออกรวมกันเป็นช่อยาวๆตามง่ามใบที่บริเวณปลายกิ่ง สีของดอกคือสีขาวอมเหลืองหรือสีแดง ผล ผลมีรูปทรงรี โดยมีความกว้างประมาณ 1 เซนติเมตร และยาว 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร ผลอ่อนมีสีเขียว อุ้มน้ำ เมื่อผลแก่จะมีสีเหลือง และหากแก่จัดผลจะแตกออก ด้านในผลมีเมล็ดลูกยาวทรงรี โดยมีปีกสองข้างสามารถหลุดลอยไปตามสายลมไกลๆ ต้น ยมหอมเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ โดยมีความสูงตั้งแต่ 20 เมตรขึ้นไป ลำต้นตรง ไม่มีกิ่งก้าน จุดเด่นคือ โตเร็ว สูงชะลูด เปลือกลำต้นมีสีเทาปนดำและเปลือกหนา โดยเปลือกของลำต้นจะแตกออกเป็นร่องลึกตามความยาวของลำต้น และมีรูระบายอากาศอยู่ทั่วไป ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และประโยชน์จากพืช สรรพคุณทางยา ยางที่ได้จากไม้ยมหอมใช้สำหรับสมานแผล รักษาแผล ห้ามเลือด ดอกและผลใช้ต้มแก้ไข้และเป็นยาขับระดู เศรษฐกิจ ไม้ยมหอมมีลักษณะเป็นไม้เนื้อลาย โดยเนื้อไม้มีสีแดงอ่อนหรือสีน้ำตาล กลิ่นหอม มีความแข็งแรง ทนทาน นิยมนำมาแปรรูปใช้ในการก่อสร้าง เช่น ทำฝ้า เพดาน ไม้วงกบ ไม้ผนังขอบหน้าต่าง ตลอดจนเครื่องดนตรีหรืออุปกรณ์กีฬา ใช้ต่อเรือและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากการใช้เนื้อไม้ในการสร้างบ้านแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อีกด้วย ในขณะเดียวกัน หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไม้ยมหอมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ทรงนำมาเป็นไม้ต่อเรือใบของพระองค์เอง ดอกของยมหอมสามารถใช้เป็นสีย้อมผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมได้ ซึ่งดอกที่มีสีเหลืองหรือสีแดง จะทำให้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมมีสีสันที่สวยงามตามไปด้วยเช่นเดียวกัน การใช้พืชชนิดนี้ในท้องถิ่น นิยมปลูกเพื่อนำมาสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์และบ้านเรือน
สวัสดี แฮร์รี่ พอตเตอร์ ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนพาตัวเด็กผู้หญิงชื่อจินนี่มาที่นี่ เพื่อที่จะได้ให้เธอเป็นเครื่องสังเวย ให้ฉันได้กลับมาอย่างมีชีวิตชีวา ชื่อของฉันคือทอม ริดเดิล ฉันเป็นอดีตของลอร์ดโวลเดอมอร์ และเป็นส่วนหนึ่งของลอร์ดโวลเดอมอร์ที่อยู่ในบันทึกสมุนไพรแห่งความลับนี้ นายอยากรู้ไหมล่ะ สมุนไพรแห่งความลับนั้นคืออะไร ฉันจะบอกให้ สมุนไพรนั้นก็คือ เลี่ยน ชื่อวิทยาศาสตร์ Melia azedarach ชื่อวงศ์ Meliaceae ชื่อพื้นเมือง ในทางภาคเหนือเรียกว่า เกรียน เคี่ยน เฮี้ยน ทางภาคกลางเรียกว่า เลี่ยนใบใหญ่ เคี่ยน เลี่ยน เกศมณี ชื่อทั่วไปเรียกว่าเลี่ยนดอกม่วง ภาษาลัวะเรียกว่า ลำเลี่ยน ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่า โขหนาย จีนกลางเรียกว่า ขู่เลี่ยน หรือ ขู่เสียนสู้ คีย์ของเลี่ยน A กล้าไม้ที่งอกแบบ Epigeal หรือ Hypogeal B กล้าไม้ที่งอกแบบ Epigeal CC กล้าไม้ที่มีใบเลี้ยงแบบ Paracotyledon DD ใบแรกเรียงแบบตรงกันข้าม E ใบแรกเป็นใบประกอบ FF ใบเลี้ยงรูปขอบขนาน ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของเลี่ยน ต้นเลี่ยน จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ผลัดใบ มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เลี่ยนเล็กมีความสูงได้ประมาณ 10-15 เมตร ส่วนเลี่ยนใหญ่จะมีความสูงของต้นได้ถึง 25 เมตร แตกกิ่งก้าน โปร่งบางและแผ่กว้าง โคนต้นเป็นภูพร เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาล แตกเป็นร่องตามยาวตื้นๆ เปลือกต้นมีรูขนาดเล็กอยู่ทั่วไป กิ่งอ่อนเป็นสีเขียว ส่วนกิ่งแก่เป็นสีม่วง ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด และวิธีการปักชำ จัดเป็นพันธุ์ไม้กลางแจ้งที่เจริญเติบโตได้ดีในดินที่ร่วนซุย ชอบความชุ่มชื้นเล็กน้อย พบขึ้นได้ตามชายป่าดิบและป่าเบญจพรรณ ใบของเลี่ยน ใบนั้นเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น ออกเรียงเวียนสลับ มักทิ้งใบเหลืออยู่ที่ปลายกิ่ง หรือช่อใบ ออกเป็นช่อ ช่อหนึ่งมีใบย่อยประมาณ 3-5 ใบ ช่อใบยาวได้ประมาณ 8 นิ้ว ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปไข่ หรือรูปรีกึ่งขอบขนาน ปลายใบเรียวแหลม โคนใบมนหรือสอบ ขอบใบจะเป็นฟันเลื่อย แผ่นใบเกลี้ยง ด้านบนใบเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนด้านล่างเป็นสีเขียวอ่อน และตามเส้นใบจะมีขนอ่อนๆ ปกคลุมอยู่ เลี่ยนเล็ก ใบจะมีขนาดกว้างประมาณ 1-1.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 3-4.5 เซนติเมตร ส่วนเลี่ยนใหญ่นั้น ใบจะมีขนาดกว้างประมาณ 1.5-2.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 3-6 เซนติเมตร ดอกของเลี่ยน ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบใกล้กับปลายกิ่ง ดอกเป็นสีขาวอมม่วง มีกลิ่นหอมเย็นอ่อนๆ กลีบดอกมี 5-6 กลีบ ลักษณะเป็นรูปขอบขนาน ดอกยาวประมาณ 0-5 นิ้ว ก้านเกสรเพศผู้ มีสีม่วงเข้มติดกันเป็นหลอด ซึ่งจะตัดกับกลีบดอกน่าดูมาก ส่วนกลีบเลี้ยง โคนเชื่อมติดกันเป็นรูปถ้วย ปลายแยกเป็นแฉก 5-6 แฉก และดอกที่โคนก้านช่อจะบานก่อนแล้วจะค่อยๆบานขึ้นไปตามลำดับ ผลของเลี่ยนนั้น ผลของเลี่ยนมีลักษณะกลมรี เลี่ยนเล็ก ผลจะยาวได้ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 เซนติเมตร ส่วนเลี่ยนใหญ่นั้น ผลจะยาวได้ประมาณ 2-3 เซนติเมตร ผลอ่อนจะเป็นสีเขียว ผลสุกเป็นสีเหลืองอ่อน หรือสีน้ำตาลเหลือง ภายในผลมีเมล็ดเดี่ยวสีน้ำตาล บ้างก็ว่าในผลจะแบ่งออกเป็น 4-5 ห้อง และในแต่ละห้องจะมีเมล็ดอยู่ 1 เมล็ด และเมล็ดเป็นรูปเหลี่ยมสีดำ สรรพคุณทางยา ต้นเลี่ยนนั้นมีรสขมเมา สรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ ใบช่วยบำรุงธาตุไฟในร่างกาย ดอกมีรสขม ใช้ตำพอกศีรษะแก้อาการปวดศีรษะปวดประสาท เป็นยาแก้ฝีคันธมาลา มีสรรพคุณเป็นยาฆ่าเหา เมล็ดนั้นจะสามารถให้น้ำมันใช้เป็นยาทาแก้ปวดข้อได้ และส่วนยางยังมีสรรพคุณช่วยแก้ม้ามโต ตำรับยาและวิธีใช้ 1. พยาธิตัวกลมในเด็กเล็กนั้นจะใช้เปลือกต้น เปลือก ราก 3 กรัม ต้มน้ำกิน 2. พยาธิปากขอใช้เปลือกต้น 600 กรัม ใส่น้ำ 3,000 มิลลิลิตร ต้มให้เหลือ 600 มิลลิลิตร และใช้เปลือกผลทับทิม 25 กรัม เติมน้ำ 300 มิลลิลิตร ต้มให้เหลือ 120 มิลลิลิตร นำสารละลายทั้งสองมาผสมกัน ผู้ใหญ่กินครั้งละ 30 มิลลิลิตร 3. ผื่นคัน ปวดฟัน ใช้เปลือกต้น ต้มชะล้างหรือใช้บ้วนปาก 4. แก้เหตุ ใช้เปลือกต้นและกิ่งเผาเป็นเถ้า ผสมน้ำมันหมูทา ในด้านของอาหาร เลี่ยน เป็นอาหารรสอร่อย สามารถเด็ดยอดและใบอ่อนมารับประทาน ถ้านำมาย่างไฟพอสลดก่อนจะดีมาก เพราะช่วยลดความขม เมื่อกินเป็นผักแกล้มกับน้ำพริกชนิดต่างๆ เช่น ลาบ ก้อย ได้เข้ากันอย่างอร่อย เพราะรสขม ผสมรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานได้ดี ในด้านของเศรษฐกิจ ประโยชน์ทางด้านเนื้อไม้ใช้ทำฟืน ทำไม้ไม้อัด ทำเยื่อกระดาษ การใช้ประโยชน์ทางด้านนิเวศก็จะให้ร่มเงา ป้องกันลม ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน
ทอม ริดเดิล ฉันจะหยุดนายด้วยสมุนไพรที่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ให้ฉันมา ซึ่งสมุนไพรนั้นก็คือ
ยมหินนะครับ มีชื่อไทยคือ ยมหิน ชื่ออื่นๆ ยมขาว มะเฟืองช้าง สะเดาหิน มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ ชูคราเซีย ทาบูลาริส ชื่อวงศ์คือ Meliaceae การจำแนกคีย์ของยมหิน A กล้าไม้ที่งอกแบบอีพิเจียลหรือไฮโปเจียล B กล้าไม้ที่งอกแบบอีพิเจียล CC กล้าไม้ที่มีใบเลี้ยงแบบพาราโคทิเลดอน DD ใบแรกเรียงแบบตรงกันข้าม E ใบแรกเป็นใบประกอบ F ใบเลี้ยงรูปไข่กลับ GG ใบแรกรูปรีแกมขอบขนานขนาด 0.8 คูณ 1.6 เซนติเมตร ลักษณะลำต้นของยมหิน จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ เป็นไม้ผลัดใบ เรือนยอดเป็นทรงพุ่มรูปกรวยต่ำ มีความสูงของต้นประมาณ 15-25 เมตร เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลคล้ำ สีเทา หรือมีสีเทาปนดำ เปลือกต้นแตกเป็นสะเก็ดรูปสี่เหลี่ยมเมื่อมีอายุมากขึ้น แตกเป็นร่องลึกตามยาวของลำต้น ลักษณะใบของยมหิน ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ก้านใบยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร มีใบย่อยประมาณ 6-20 คู่ จัดเรียงกันแบบสลับ แต่ใบย่อยสองคู่แรกจะเรียงตัวกันแบบตรงกันข้าม ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปรี รูปไข่ หรือรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนใบมนหรือกลม ส่วนขอบใบเรียบ ใบย่อยมีขนาดกว้างประมาณ 3.5-6.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10-17.5 เซนติเมตร หลังใบเรียบเป็นมัน ลักษณะดอกของยมหิน ดอกออกเป็นช่อแยกแขนง ออกตามซอกใบและปลายกิ่ง ปลายช่อห้อยลง ช่อดอกยาว 17-20 เซนติเมตร มีกลีบเลี้ยงและกลีบดอกอย่างละ 4-5 กลีบ กลีบเลี้ยงมีสีเขียว มีกลีบดอกสีเหลือง โค้งไปด้านด้านหลัง ด้านนอกมีขน เกสรตัวผู้เชื่อมกัน รังไข่อยู่เหนือวงกลีบ ลักษณะผลของยมหิน ผลออกเป็นพวง มีรูปทรงเป็นรูปทรงรี หรือรูปไข่ ผลเป็นผลแบบแห้งมีเปลือกแข็งสีน้ำตาล ปลายผลเป็นติ่งแหลม ผลมีขนาดยาวประมาณ 2.5-5 เซนติเมตร มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.8-4 เซนติเมตร ผลเป็นสีน้ำตาล เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เมื่อแห้งหรือแก่จะแตกเป็น 3-5 เสี่ยง ภายในผลแบ่งออกเป็นช่องประมาณ 3-5 ช่อง มีเมล็ดลักษณะแบน เป็นแผ่นบางๆ สีน้ำตาล ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพืชของยมหิน ทางด้านยา เปลือกจากเนื้อไม้สามารถนำผสมเป็นยาปรุงแก้ไข้ได้ หรือนำมาใช้เป็นยาสมานแผล ทางด้านอาหาร ผลสุกสามารถนำมารับประทานอาหารได้ ศาสนาและวัฒนธรรม ต้นยมหินเป็นต้นไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทาน เพื่อปลูกเป็นไม้มงคลประจำจังหวัดแพร่ ทางด้านเศรษฐกิจ ไม้ยมหินแปรรูปเป็นไม้ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่นำมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาแพง หรือนำไปใช้งานก่อสร้างบ้านเรือน งานโครงสร้างอื่นๆ เครื่องจักสาน การใช้พืชชนิดนี้ในแต่ละท้องถิ่น โดยใช้เนื้อไม้ในการก่อสร้างบ้านเรือนครับ
ฉันจะใช้สมุนไพรชนิดนี้หยุดนายซะ
อย่านะ อย่า
ไม่หยุดนะ ไม่ ไม่
ไม่เป็นไรจินนี่ มันจบแล้ว มันเป็นแค่ความทรงจำ
และแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์และจินนี่ก็ได้ออกมาจากห้องสมุนไพรแห่งความลับอย่างปลอดภัย ส่วนห้องสมุนไพรแห่งความลับนั้น ก็ยังเป็นความลับตลอดไป จบ การเปรียบเทียบลักษณะเด่นของพืชแต่ละจีนัสด้วยรูปภาพ ลอร์ดโวลเดอมอร์จะกลับมา